ครับสวัสดีครับผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับผมกับเกม Roblox แบบ AnimeRangersX หรือว่า ARX ของเรานะครับโอเคคลิปนี้ครับผมจะมาทำการแจกโค้ดใหม่นะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าโค้ดโคตรเซอร์ไพรส์นะบอกเลยว่าแบบ ทุกคนต้องว้าวกับโค้ดเนี่ย นะผมโอเค เดี๋ยวเรามาพูดถึงอธิบายกันดีกว่านับตัว quest นะครับผมที่เป็น quest ที่เขาบอกว่ามัน bug อยู่เนี่ยทุกคน คือตอนนี้เขาไม่แก้แล้วนะทุกคนนะผมไม่แก้นะครับผมคือโค้ดคือเขาปล่อยนะคือเขาบอกว่ามันแก้ยากนะพอแก้มันก็มี bug ตัวอื่นตัวนู้นตัวนี้คือแบบ อารมณ์ยังไงเดี๋ยวมันยากเกินไปอะอะไรประมาณนี้นะผมเขาก็เลย แจกโค้ดอันใหม่นะผมโอเค เดี๋ยวผมแจกโค้ดเลยละกันนะครับผมมาดูกันเลย อ่ะอันนี้ก็จะเป็นโค้ดแรกนะครับฟรี ฟรีโซ โอ้โห ได้โซอันนี้มานะครับ โซที่แบบ ทำยากยากนะผมแม่ได้ฟรีๆนะผมเอ้ยนี่เข้าใจดีเหมือนกันนะครับเนี่ยแจกแบบโซฟรีนะครับผม นี่โซ ให้ดูเต็มๆวืบ แบบแม่ใจดีเหลือเกินแบบนี้ครับโคคือโซเนี้ยเนี่ยความสามารถมันโกงมากเลยนะทุกคนเอาค่อนข้างที่จะโกงเลยนะครับโอเค เดี๋ยวมาดูโค้ดอันที่2เลยดีกว่าว่าโค้ดที่2จะเป็นอะไรนะครับผมอันหนึ่งนะ อ่ะทุกคนโค้ดต่อมาครับก็จะเป็นโค้ดนี้โอ้โหยาวมาก ปึ๊บได้ reroll 240แล้วก็กล่องเพชร40ก้อน นะผมฟอรี่บอรี่อะไรเนี่ยอ่ะเดี๋ยวลองเดี๋ยวอันไหนๆคลิปนี้มันก็สั้นละอ่ะเปิดเล่นๆนะครับผมได้คิริโตะ ครับโอ้โหได้โซมา3อันพระเจ้า reroll ด็อกเตอร์น่าจะได้เยอะอยู่นะเนี่ยได้กี่ตัว38ตัว นะครับนี่ก็จะประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแบบ สั้นๆนะครับผมไม่มีอะไรมากนะครับผมโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ครับผมถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืม subscribe และแชร์ด้วยแล้วเอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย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 จ้า